โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม <coughs> ผม LKTT Channel นะครับนะก็วันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดกัน นะครับผมอยู่ดีๆก็เกิดมาถึง เห็นหมู่บ้าน NPC เลยโนโคตรจะดี โอเคครับ ดีนะมีมันฝรั่งด้วย โอ้โหมันฝรั่งพาไปอบครับ มา แถวบ้านผมนี่มีงานก่อสร้างเยอะชิบหายครับผม NPC อย่าแย่งเรา เราคือผู้ดีอะไรส่งมาอีกเนี่ย พ่อรวย อ๋อ ผมเพิ่งอัพคลิปไปนะครับผม โอเค จบ ไม่มีอะไรละ ไม่มีอะไรต้องมาก่อกวนโอเคครับ โอ้ย ดีนะครับ มันมี เนี่ย ตรงนี้ด้วยเนี่ย โอ้ย โคตรเท่เลยเว้ย เฮ้ย นี่ครับผม โอ้โห ได้ของ โอ้โห ดีอยู่นะ ดีอยู่ โอเคครับผม ขั้นแรกนะ เราจะปล่อยหมู่บ้านไปก่อน นะ เดี๋ยวผมลดเสียงเกมหน่อย ชักจะเยอะเกินไปละ โอเคครับ ไอ้สัส โอเคครับผมขั้นแรกนะ โอ้โหทำไมมันมีแต่ไม้สูงๆทั้งนั้นเลย แล้วจะหาหมู่บ้านเจอมันเนี่ย ถ้าเราไปไกลอ่ะ โอ้โห โคตรจะแหลกครับ เฮ้ย แหลกเว้ย ทำไมมันชอบแหลกขนาดนี้วะ โอเค ไม่เป็นไร งั้นเราตัดไม้กันไปก่อน ยังไงซะเราก็ได้มันฝรั่งมาแล้วนะจ๊ะ โอเค นะ เดี๋ยวหมู่บ้านนี้นี่เราจะพัฒนาให้ถึงฟาร์มเหล็กไปเลย แค่คิดก็ไกลแล้ว แต่เวลาทำจริงดิโหโหโคตรขี้เกียจครับผม น่าอะไรวะ อยากเจอเพชรแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย เจอเหล็กทองแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย เจอเกือบหมดแล้วมาถึง อะไรวะ เร็วชิบหายเลย แค่เปิดกล่องหมู่บ้าน NPC เนี่ย โอเค นะ ก็ทำการตัดไม้กันก่อน ไม้กันด้วย คุณค่าที่คุณคู่ควร โอ้โห เจออะไรอีก บ่อลาวาเลย น่าจะเป็นบ่อลาวาครับผม เห็นมีหินรอบๆเลยอะ บ่อลาวาที่ไหนจะไม่มีหินรอบ บางอันก็ไม่มีนะ <laughs> บางอันก็เผาหญ้าไปเลยเนี่ย หิน ของพี่แท็กเกิลอะไรเนี่ย เผาหญ้าไปเลย โอเคครับ นี่ เที่ยงเลยเหรอเร็วจังวะ หาแกะให้ได้สักตัวก่อน แกะหน่อย เราจะไม่ฆ่าแกะครับ เราจะตัดขนมัน แกะ ให้สักตัวก็ยังดีนะ แกะน้อย แกะน้อย ไม่มีแกะเลยครับ โอ้ยเซ็ง โอ้ มีแต่วัว วัวแล้วก็ต้องมีวูล โอ้โห เหล็กแหลก แหลกกันเลยทีเดียว โอ้โห เจออะไรวะเนี่ย โอ้โห โคตรจะหลายไบโอมครับผม โอ้ย กูเจออะไรเนี่ย อุตส่าห์เจอหมู่บ้าน NPC แล้ว เกิดมา เฮ้ย แกะ โอ้ย ไก่ fuck you fuck you man ตอนนี้นะ ผมเล่นเป็นเวอร์ชัน 1.0.7 เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างก็ได้นะ ถ้าใครที่อยากเล่นอ่ะ เอาไก่น้อย ตามกูมา โอเค โอ้ย แกะไม่มีเลยครับ เสียงโอ้ย อะไรวะเนี่ย กูเจอ กูอยู่ที่ไหนเนี่ย กูต้องเปลี่ยนแมปใช่ไหมเนี่ย ถ้ากูตายทีเนี่ย ผม แบบคนที่ตายแล้วตายเลยอ่ะ ไม่ชอบ โอ้ย ไม่เจอเชี่ยอะไรเลยครับ จะตายห่ากับมึงแล้วเนี่ยวันเนี้ย กูจะได้อยู่ดีไหมเนี่ย อะไรวะเนี่ยครับ โอ้ จะตายแล้ว จะตายแล้ว กูตายไหมเนี่ยวันเนี้ยเนี่ย จะได้เจอแกะไหม เจอหนึ่งตัวก็ยังดีเนี่ย ตัดแล้วเนี่ย กูจะตัดแล้ว สัตว์เอ้ย ไม่มีเลย โอ้โห ท้อครับ <laughs> กูสุดเลย โอ้ย ให้สักหน่อยก็ได้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องงงต้องงก แค่แกะหนึ่งตัวมึงยังงกเนี่ยนะ ไอ้ไมค์ครับ ไมค์ครับ อย่างเงียบดิ <laughs> ใกล้ค่ำแล้วนะเฮ้ย เฮ้ย ค่ำแล้ว อ๋อ เที่ยง บายบายอยู่ บายนายกับไมค์ครับนะครับ เดี๋ยวคนหาว่าเราโง่ ไม่ได้ ไม่ได้ หมูนี่กี่ทีตายอ่ะ ยังเหมือนเดิมอยู่เลย โอเค ฆ่ามันไปก่อน โอ้ย ไม่มีอะไรให้ทำดีเลยเนี่ย โอ้ย จะได้เจอมันเนี่ย แกะหนึ่งตัวเนี่ย โอเค ได้ ผมจะหาอยู่นี่แหละจนกว่าจะได้แกะ จะไม่ไปไหนจะไม่ขุดหินอะไรแล้ว เพราะอะไรกลัวนี่ไง พูดปุ๊บ ก็แค่เนี้ยโอ้โหจะงกไปไหน สองตัวเลยครับ ไอสัตว์กว่าจะได้เจอนะมึงนะ โอ้ย อะไรวะเนี่ยแกะ กูไม่ฆ่ามึงก็ได้ไอสัตว์กว่าจะเจอ โอ้ เสียเวลาเว้ย <laughs> เอาเผื่อไป แกน้อย เอาได้แค่นี้เฉยเลย กูจะเอาอะไรมากเนี่ย แค่จะตัดขนแกะเฉยๆโอเคขอบใจ แกะน้อย ได้มาแล้วครับ กว่านะกว่าจะได้สัตว์ โอ้ย สัจจะกันเลยทีเดียว โอเคครับผม เอ้ย กูมาตรงไหนแล้วอ๋อนั่นไงเจอแล้วหมู่บ้าน โอ้นึกว่าจะห่างไกลเลยห่างเหินกันแล้ว เจอแล้วครับ โอ้ยใบไม้ เกลียดเว้ย <laughs> ไอ้เหี้ย โอเคครับผมจะรักษาสภาพแวดล้อมเอาไว้นะ ต้องทำการ ขุด หินตรงไหนดี ขุดหินตรงนี้เลยดีกว่า อ้อแล้วผมยังจะใช้ skin ตัวเองอยู่นะครับนะไม่เปลี่ยนแล้ว จะตายหายกับการสร้าง skin อยู่แล้วเนี่ย โอ้โหดิน จะเยอะไปไหนเนี่ยไม่ให้กูเจอหินเลยเนี่ย อะไรวะงกชิบหายเลยโอ้โหยังจะมา โอ้ยเนี่ยแหละ คุณค่าที่คุณคู่ควร โอเคครับ นี่ 1 2 3โอ้คราฟมาเยอะเลยสัตว์ โอ้ย วางเตียงดิ เนี่ย ง่ายชิบหาย โอเคครับกี่นาทีแล้วเนี่ย กว่าจะเจอเตียง8 นาทีไอ้สัตว์ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่มันคืออะไรเนี่ย หินเหมือนกัน โอเคขุดกันไปนะครับ โอ้โหถ่านไหมวะเมื่อกี้ไม่เห็นเลย โอ้โหแสง นามเนืองโอเค นอนได้แล้ว กว่าจะได้นะ โอ้ย อยากจะร้องกับตัวเองเดี๋ยว มึงจะสู้กับกูใช่ไหมอ่ะกูเพิ่มแสงให้หมดเลยสัส โอ้ย อ่ะแบตกู ไปหมดแล้วครับ เวลาเพื่อนมาเล่นอ้าวเหี้ยหมด แบตอะไรวะเนี่ยอยากให้เหมือนคอมมากเลยโทรศัพท์เนี่ย คือแบบเอ้า เสียบปลั๊ก แล้วก็ อะไรครับผมไม่มีวันหมด แต่นี่อะไรบางครั้งลดบางครั้งเพิ่มโอ้โห โคตรจะสิงครับ ก็ทำการขุด หินกันไป นะจ๊ะโอเคขึ้นไป ไปครับของพื้นฐานที่เป็นหิน โอเคน่าได้ save กันไปแล้ว พี่กูอะไรเนี่ย นะวะ โอเคครับผมก็คลิปนี้นะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะโอเคครับผมขอบคุณทุกคนมากที่รับชม ลาก่อนสวัสดีครับ